ก็เรียกว่าเป็นสิ่งดีๆ
เป็นมิตรภาพดีๆแบบเออที่แบบยังอวยพรยังยินดีกับกับสิ่ง
ใช่เป็นมิตรภาพดีๆครับ ถูกต้องถูกต้องใช่เลย
แล้วของเราล่ะคะเมื่อไหร่จะมีคนไม่ยินดีกับเรา
กลับกลับมาจนได้กลับมาจนได้
อยากยินดีกับพี่เกณแล้วนะ เออ
กลับเอากลับมาจนได้นะมันแบบตรงไปแล้วแล้วยูเทิร์นกลับมาอะไรเงี้ย
เอออยู่เดินกลับมา
ก็ยังเหมือนเดิม
อืม
ไปกอดูคำตอบรอบที่แล้ว
เออเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
อยากอยากให้เปลี่ยนคำตอบบ้าง
กอ ใช้คำว่ากอ
เปลี่ยนบ้างคำตอบให้ได้ลุ้นบ้าง
อยากอยากได้คำตอบใหม่ๆบ้างอ่ะพี่เกดคำตอบใหม่
เออ
เออคำตอบใหม่
ได้ไหม
มันไม่มีอะดิตอบใหม่ๆมันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโกหกอ่ะเออ ก็มันยังไม่มีอะไรไงจริงๆใช่มีแต่แมวไงที่บ้านสองตัว
ๆเราเบื่อหรือยังเบื่อเบื่อทั้งเบื่อทั้งแมวเบื่อทั้งการอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเบื่อ
อุ้ยผมไม่เคยเบื่อเลย happy ครับไม่เบื่อไม่เบื่อ
คนช่วยเลี้ยงแมว แล้วคนนั้น
โยนมาก่อนนะคนนั้นน่ะเออ ชิวๆอยู่ครับตอนนี้
มันก่อนคุณบอยก็สงสัยเรื่องขาตั้งกล้องอยู่ก็ยังไม่เคลียร์เลยว่าตกลงใครมีขาตั้งกล้องหรือใช้
พี่ มันก็สงสัยไปเรื่อยอ่ะนะขาตั้งกล้องจริงที่บ้านมีขาตั้งกล้องหลายอัน
เออ
บางทีก็ใช้แมวถ่าย
อ๋อ
แมวแมวเก่งมาก
ไม่
เอ้ยตุนตุนกดกดกดไง
ไม่
เออ
อ่ะถามถึงที่ไปอ้อนลงรูปอ้อนพ่อเหมือนทั้งน้องทั้งเพื่อนพี่พี่บอยพี่กิ่งเข้าไปแซวแบบเหมือนมีอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็จริงๆพ่อ <laughs> อ่าพูดตามความจริงคือพ่อก็แบบ อยากให้เราเอาละครับรับแชมป์กัน
เอาละครับและตอนนี้ ถึงช่วง
อย่าไม่ต้องไม่ต้องตอบ
เลย
ครับ
ตอบพ่อก่อนตอบพ่อก่อน
ได้ยินเหรออันนี้ได้ยินเหรออ๋อ
พิธีการนะครับในการมอบรางวัลให้กับแชมป์และก็รองแชมป์รวมไปถึงรางวัล
คือคือตามความจริงพ่อก็เหมือนแบบถามว่า เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะ มีแฟนสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อื่นๆด้วยนะครับกับ
ก็เลยบอกว่า
เยอะมากนะ
ช้าง
พ่อใจเย็นๆอะไรอย่างงี้ก็เป็นการจริงๆก็เป็นการ
ยูแชมเปี้ยนคัพปีสองนะครับ
ครับผมแล้ว
พูดคุยกับพ่อกับแม่
โดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
แบบนี้เรื่อยๆอยู่แล้ว ก็มีจังหวะวันนั้นก็แบบได้คุยกับพ่อยาวนิดนึงก็เลยแบบว่า
ครับผมนะครับตอนนี้นะฮะผมขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีมอบนะครับรางวัลการแข่งขันนะครับช้างยูแชมเปี้ยนคัพปี
เออแบบว่าเออน่าอะไรอย่างเงี้ย ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะพ่ออะไรอย่างงี้
อย่าปล่อยให้พ่อกับแม่รอนาน
สองนะครับโดยลำดับแรกนะครับขอเรียนเชิญครับคุณเจษฎากรโพสต์ครับผู้อำนวยการสำนักการตลาดน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับและร้อยเอก
feel นี้ ก็ ทุกวันนี้พอสุดสัปดาห์เขาก็มาหาเราก็พาไปกินข้าว ก็เขาก็ยังไม่เหงา
แต่แต่
เช
ยังไม่เหงา
ปกติพ่อถามบ่อยไหมคะ
ษฐ์รมยนันท์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสสำนักประสานงานภายนอกบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด
ก็ก่อนหน้านี้บ่อยตอนนี้เลิกเลิกถามละ
อ่ะแต่แต่แป๊บเดียวอยู่ๆทำไมเขากลับมาถามอีก
มหาชนนะครับขึ้น กล่าวแสดงความยินดีให้กับทีมชนะของเราในวันนี้นั่นก็คือ
อ๋อไม่ไม่ได้มีโอกาสได้นั่งพูดคุยกันแล้วเขาก็ เขาก็เกริ่นขึ้นมาก็เลยก็เลยได้พูดคุยกัน
ทางด้านของ
รัตนบัณฑิต
เห็นเหมือนทั้งพ่อทั้งเพื่อนแซวเหมือนมีอะไรอ่ะเหมือนบอยก็บอกว่าให้พ่อโทรหาบอยได้เลยอะไรเงี้ย
เออ
บอยอีกแล้วเหรอ
ใช่
อ่าบ่อยแล้ว
อ๋อเห็นแล้วแต่ว่าบอยก็เชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เออ
อ้าว
หารหารหารครึ่งเลยบอยอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แล้วเดี๋ยวเหมือนน้องน้องน้องชายน้องสาวก็แบบว่า
ค่ะก็ ขอสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านอาจารย์จาก
เขาก็ลุ้นนะอ่ะเอาก็พูดกันตรงๆเขาก็แบบ เมื่อไหร่อ่ะพี่เกตเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ยี่สิบสี่มหาลัยนะคะ แล้วก็นักศึกษานักเรียนจาก
แต่ ก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายผมว่ามันก็อยู่มันก็อยู่ที่ตัวเราอะไรเงี้ยเราก็
ยี่สิบสี่ มหาลัยเช่นกันแล้วก็พี่ๆจากสื่อมวลชนนะคะ
อธิบายให้พ่อกับแม่ฟังอะไรประมาณนี้
แล้วเขา
นอกจาก
เมื่อไหร่ก็
เขายอม
นั้นเนี่ย
เมื่อนั้นแหละ
เขายอมรับเหตุผลไหมคะ
ก็ยังมี partner นะคะที่ใจดีนะคะสนับสนุนโครงการดีๆ
ถึงจะไม่ยอมรับก็ต้องยอมรับอยู่ดี
อย่างช้างยูแชมเปี้ยนคัพปีสองนะ
ยอมรับครับเขายอมรับเพราะคุยคุยกันด้วยความเข้าใจ
เออ
คะพี่เชษฐ์นะ
อ่า
หลักสี่แล้วนะ
คะซึ่ง จริงๆวันนี้เนี่ย
ยังสามเก้า
ก่อนอื่นเนี่ย
ใกล้ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้ว
เราต้องขอแสดงความยินดี
เขาใกล้แล้ว
สี่แล้วไง
ขอแสดงความยินดีนะคะกับทั้งสองทีมก่อน
และอย่าง น้องแบท
อะไรนะ
ที่
ก็
สมศักดิ์ศรี
ขอแล้ว
โอ้โหอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่ง
มากๆที่ได้เข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศช้างคลับแชมเปี้ยนชิพปีสองขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆ
น่ารักมาก ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา เราแล้วแต่จังหวะของเราเมื่อไหร่ที่มันพร้อมก็เมื่อนั้นครับ
ยินดีกับแมทหน่อยได้ไหม
นักกีฬาทั้งสองทีมเลย
อะไรนะครับ
ยินดีกับแมทหน่อย
นะคะ
โอเคก็แสดงความยินดีกับ
ทั้ง น้องๆจากทีมนอร์ทกรุงเทพนะคะแล้วก็น้องๆจาก
น้องแมทด้วยเพราะว่า เห็นว่าแบบ อยู่ต่างประเทศไปกิน
รัตนบัณฑิตนะคะค่ะในวันนี้สู้สมศักดิ์ศรีมากเลยนะคะพี่เชษ
ข้าวอะไรก็ดูสดใส ดูสดใสน่ารักก็จริงๆก็คอยให้กำลังใจกันอยู่ตลอดครับ
เราเราได้เห็นพัฒนาการความรักของคู่เขาไงบ้างหรือแมทมาเล่าให้เราฟังไงบ้างเพราะก่อนหน้านี้เหมือนแมทบอกว่า
ฐ์ใจยังเต้นตุบตับอยู่เลยอะนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยก่อนจะถึงพิธีมอบรางวัลนะคะก็
เขาจะปรึกษาพี่เกรทตลอด
ใช่คือจริงๆจริงๆก็
ทางช้างนะคะอยากจะขอ
ก่อนหน้านี้ก็รู้ว่าแบบ
ขอบคุณนะคะเป็นพิเศษนะคะกับทางสมสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะคุณธนวัฒน์นะคะที่
เขามีความ happy อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ลงลึกแล้ววันหนึ่งก็เห็นแบบ เห็นแบบว่าก้าวเข้าไปอีก step หนึ่งอันนี้ก็ดีใจด้วยกับเขา
วันนี้
รู้สึกไงบ้างเราเป็นที่
ใช่
ก็ได้ให้เกียรติและ endorse
ปรึกษาน้องมาตลอดจนวันนี้น้องแบบมีวันที่ดีแล้วเลย
แคมเปญการแข่งขันของเราครั้งนี้นะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ย
ก็ จริงๆก็รู้สึก happy แหละแล้วก็ยินดีด้วยแล้วก็แบบอยากให้อยากให้แมทได้มีความ
ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
มีความสุขกับชีวิตที่ โตเป็นผู้ใหญ่ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอยากให้เขามีความสุขตามที่เขาต้องการใช่
ช้างคลับแชมเปี้ยนชิพนะคะก็คือทางนำโดยทีมโดยอาจารย์อาคมนะคะก็คือ
ก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ยินดีด้วย
ฝากเรื่องคุณอักษรหน่อยถึงตอนลูกชายเราแล้ว
ทางช้างขอขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็
อ๋อโอเคก็ฝากดุจอัปสรด้วยครับ
นอกจากนี้นะคะ media partner ของเรานะคะที่มาช่วยในการสร้าง
เออก็ตอนนี้ก็เรียกว่า คนก็บอกว่าผมเป็นแบบเป็นคุณพ่ออะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วพี่ป๋อต่างหากที่เป็นคุณพ่อ
การรับรู้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะมีทางทีมไอซ่านะคะทางทีมการศึกษาของเรานะคะ
พี่เกตเนี่ยเป็นคุณพี่เฉยๆ ยังยังไม่ใช่พ่อก็ฝากติดตามดูอัปสรด้วยครับทางช่องสาม
เห็นเราเหมือนไปโผล่ในแบบตัวที่มันทำเป็นตัวโปรโมทเป็นรับเจ้าหน้าที่จับเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเรามีแผ่นบีนะคะมีทางคีล่านะคะที่ให้เสื้อนักกีฬาสวยๆ
ใช่ก็เอาเป็นว่าดูละครไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าทางโซเชียลมีเดียมีการโปรโมทอะไรเกี่ยวกับ
มีลูกบอลดีๆนะคะ จากโมเต้นนะคะแล้วก็สื่อทางทีมเอ็ม
ดุจอัปสรก็น่าจะได้เห็นหน้าผมอยู่เรื่อยๆ
ที วีนะคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าในเรื่องนี้ก็จะเห็นความ flashback ของพี่เกรทกับคุณทีม
ทางบีเอ็มเอ็นนะคะแล้วก็เอ่อจะมีจากทาง
ใช่ก็สำหรับเรื่องนี้ที่ผมดูวันสองวันแรกอะเห็นแบบมีภาพย้อนไปตอนที่แบบ
B-Link ค่ะอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นสื่อการศึกษาที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ทางเอสโคล่า
เป็นคุณชายอะผมก็ตกใจอยู่นะเห็นตัวเองแบบ
สิบ
หุย
ด้วยเช่นกันนะคะเพราะ
ปีที่แล้ว
สิบปีที่แล้ว
ฉะนั้นวันนี้เนี่ย
เออ
ทางช้างเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ
เออแล้วเราก็แบบ ก็เชื่อว่าน่าจะมี flashback ให้เห็นหน้ากันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ่า
ทำให้เราได้คิดถึงนะครับ
ที่มาช่วยกัน
รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะไหมคะเหมือนเดิม
สานฝันให้เด็กไทยนะคะการได้ไปเปิดประสบการณ์และได้เจอกับทีมระดับโลกอย่างเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่
ถ้าพูดกันตรงๆผมว่า ผมว่าผมหล่อกว่าเดิม ขอโทษครับ
ฝากถึงน้องๆหน่อยลูกพีคลูกพีค
เงินก็ซื้อไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทางทีม
โอเคก็ จริงๆก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยในอ่า ในซีรีส์ของดวงใจเทวพรหมนะตอนนี้ก็คือเรียกว่ากระแสดีมากก็แบบ
อาแบกนะคะรัตนบัณฑิตนะคะสำหรับปีนี้กับถ้วย
เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วขอให้ทุกคนแบบมีความสุขในการทำงานก็ตอนนี้ถึงดุจอัปสรก็เป็นกำลังใจให้ดุจอัปสรขอให้เรตติ้งดีๆแล้วก็เดี๋ยวเหลืออีกเรื่องหนึ่งก็จะจบแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ชนะเลิศช้างคลับแชมเปี้ยนชิพปีสองค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เอ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ